การเชิญชวนสู่ความดีแล้วก็การห้ามปรามความชั่ว จริงๆแล้วในเรื่องนี้นะเราก็ต้องยอมรับว่าอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาแห่งคำสอนที่จรรโลงสังคม ทุกคำสอนของอิสลามที่มีอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานล้วนแล้วแต่เป็นคำสอนที่จะประคับประคองให้เกิดความดีงามบนโลกใบนี้ ถ้าหากว่ามนุษย์ได้เรียนรู้และเข้าใจในสัจธรรมที่อยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานหรือคำสอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกเนี่ยแล้วเราจะรู้ว่าหลักคำสอนนั้นเน่ยเป็นหลักคำสอนที่พระเจ้าปรารถนาให้เราปฏิบัติกำลังจะบอกกับพี่น้องว่าทำไมวันนี้เราจะต้องมีการเรียนรู้มีการศึกษาทำไมเราต้องมีการปกครองทำไมเราต้องมีผู้นำทำไมเราต้องมีการค้าขายเราทำไมเราต้องอยู่ร่วมกันเป็นสังคมทำไมเราต้องมีกติกาผูกมัดกันและกันในด้านต่างๆมากมายอัลกุรอานได้พูดถึงเอาไว้บอกว่ากุนตุมคอยรออุมมะตินอุคริยัตลินนัสตะมูรูนบิลมะรูฟวะตันฮาวนะอานิลมุนกัรวะตุมินูนบิลลาห์เรากำลังจะบอกว่าความจำเป็นที่จะต้องให้มีการเรียกร้องไปสู่ความดีสิ่งหนึ่งที่สามารถยืนยันได้ในวันนี้คือโรงเรียนแล้วก็พ่อแม่ที่กำลังออกกติกาคนที่ประกาศว่าไม่เอาศาสนาที่กำลังอาสามาดูแลบ้านเมืองจะมาออกกฎกติกาเพื่ออะไรถ้ากติกานั้นไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกในอัลกุรอานบอกว่าพวกท่านเนี่ยเป็นประชาชาติที่ดีเลิศหมายความว่าอัลลอฮ์บอกคนที่อีหม่านศรัทธาต่ออัลกุรอานเราเชื่อในอัลกุรอานเราเชื่อในสุนนะของท่านนบีคำสอนของอิสลามเรากำลังเป็นคนที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้เพราะคุณสมบัติ2ประการอันนี้นะไม่ใช่เฉพาะมุสลิมนะคนทุกคนบนโลกใบนี้ประจักษ์แล้วว่าสิ่งที่ถ้าคนเนี่ยสอนให้คนทำความดีผมก็เลยบอกว่าวันนี้มนุษย์ยอมจำนนในส่วนนี้แล้วจริงๆแล้วการมีโรงเรียนการมีการอบรมการพัฒนาในองค์กรหรือในหน่วยงานอะไรต่างๆเนี่ยก็แสดงว่าต้องการให้คนเนี่ยมีการเรียนรู้ไปสู่ความดีเรากำลังใช้คนให้ทำความดีมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กำลังจะบอกว่าเราทุกคนในวันนี้กำลังยอมจำนนว่าศาสนาเนี่ยหรือคำสอนที่บอกว่าใช้ให้ทำความดีเป็นเรื่องดีเพราะฉะนั้นอิสลามกำลังสนับสนุนทุกการกระทำไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนโยบายอะไรต่างๆที่ออกมาแล้วทำให้คนเนี่ยทำความดีและไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครที่จิตใจของเรายอมรับคนทั่วไปยอมรับว่าเนี่ยคือความดีมันก็เลยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิต